การนวดไมเกรนเป็นการนวดที่แบบใครๆเข้าใจว่านวดไม่หาย แต่ที่จริงนะเป็นการนวดที่ง่ายมาก
อ่า
เทคนิคเหรอไม่ยากเลย กดเองได้นะไหล่หลุดไหล่กระแทก
อืม
ไม่มีทางหาย วิธีเดียวที่ทำให้คุณหายค่ะ
สำหรับคนที่แบบเคยเจอไหมคะลูกค้าที่แบบว่ามานวดครั้งเดียวเนี่ยเสียแบบ500เนี่ยแต่แบบโอ้จะหายไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้ก็จะบอกว่าสมาร์ทเจ้า
คิดยังไงแบบนี้ <laughs>
ร่างกายเป็นไปก็ใช้ไป
อ่า
มันเป็นวัฏจักรของคนนะคะ
อืม
มันไม่ใช่อะไหล่รถ ขนาดอะไหล่รถยนต์อะเนาะ ใช้ไปมันยังเก่า แล้วคนอะเหมือนกัน
อืม อ่าก็ต้องบำรุงดูแลรักษาตลอด
ใช่ค่ะ มันไม่มีใครหรอกนะที่จะเป็นปรมาจารย์ถึงขั้นนวดหนึ่งครั้งแล้วคุณหายไปเลย
ใช่
อันนี้ข้อสุดยอด
อ่า
ที่จะทำได้ก็คือคุณต้องเป็นหมอปัจจุบันอะเนาะ ผ่าตัดไส้ติ่งหายแน่นอน
<laughs>
ผ่าตัดหัวใจทำบายพาส อะไรอย่างเงี้ย คือหายแน่นอน
อ่า
อันนี้คือมันเป็น เหตุและผลจริงๆ แต่นี่คือการนวดมันเป็นการบำรุงเป็นการดูแลรักษา มันเหมือนแบบว่าเราเป็นอะไรรถยนต์อะเนาะ
อืม อืม
เราเอาน้ำมันไปหยอดให้มันหล่อลื่นต่อไป
อ่าใช่เหมือนที่โบบอกเมื่อกี้ตอนที่นวดเสร็จนะคะว่าแบบเหมือนเรามาแบบถอดชิ้นส่วนออกมาแบบขัดสนิมออกมานะคะแล้วก็เอาน้ำมันเนี่ย
อืม อือฮึ
หยอดเข้าไปใหม่เนาะแล้วก็ประกอบร่างเข้าไปใหม่มันจะรู้สึกแบบโล่งแล้วก็เหมือนแบบเราทำอะไรมันก็ไม่ติดขัดอ่ะมันแบบขยับแขนอะไรมันรู้สึกเบาไปหมดเลยอ่ะ
อ่าฮะ อืม ใช่ มันรู้สึกสบายอือฮึ ใช่ คือไม่อยากให้ลูกค้าคาดหวังนะคะว่า
นวดครั้งเดียวหาย
อืม ทุกที่ให้เราทำใจเลยค่ะ วัฏจักรเลย ร่างกายใช้ไปก็เป็นไปอืม
อ่าคือเรามานวดอ่ะแล้วเรากลับไปเราก็ยังต้องไปนั่งทำงาน
อ่าใช่ค่ะ
อยู่หน้าคอม
อือฮึ
หรือว่าไปเล่นกีฬาหรืออะไรที่แบบ
ใช่ค่ะ
มันต้องใช้แบบ
มันก็เป็นขึ้นมาเหมือนเดิม
อิริยาบถเดิมๆอะนะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะอาการก็กลับมายังไงมันก็แบบต้องมานวดอยู่เรื่อยๆเหมือนการออกกำลังกายนะคะอืม
ใช่ มันก็เป็น ใช่ค่ะ แต่ข้อดีของการนวดนะคะ เอาจริงๆแล้วการนวดอะมันเหมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่านวดไปเสร็จแล้วทำไงร่างกายล้า
อืม
เพราะว่าอะไร หมอนวดเราก็กินกระตุกกล้ามเนื้อตึงตึงตึงใช่ไหม
อ่าเมื่อกี้แบบที่โบนวดเนี่ยยังถามใครจะเหนื่อยกว่ากันนะคะระหว่างหมอนวด
อืม ที่จริงก็คือลูกค้า
กับลูกค้าลูกค้าเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากเหมือนได้ออกกำลังกายจริง
ค่ะ ลูกค้าจะต้อง ใช่ก็คือคนที่มานวดเนี่ย จะไม่เพลียไม่อ่อนเพลีย
ๆอ่า
เวลามานวดเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกล้าเวลากลับไปอยู่ที่บ้าน
อืม ใช่
คือ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เหมือนออกกำลังกายเนาะอยู่ๆคุณก็มาออกกำลังกายเลย คุณไม่มีการวอร์มตัวเองมาเลยไม่ได้ดูแลตัวเองมาเลย
อ่า
อยู่ๆคุณก็ออกกำลังกายคุณน็อกได้นะ
อืม
เหมือนกันค่ะ
อืม
การนวดบางคนไม่ได้ทานอาหารมาเนี้ย พอนวดเสร็จจะเป็นลมจะหิวข้าวมีนะคะ
อ่า อ่าค่ะ
มีเคสแบบว่าเป็นแบบนี้
อืม
คือไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เที่ยง แล้วมานวดตอน2 ทุ่มคือหิวข้าวเนาะ
อืม
ก็คือ นวดเสร็จจะเป็นลมเลยเพราะว่าหิวข้าว เพราะฉะนั้น
มัน ใช้พลังงานเหมือนกันนะคะในการนวดอ่ะ
ใช่ คนโดนนวดนะคะไม่ใช่หมอนวดคนที่โดนนวดคือใช้พลังงาน
ใช่ใช่ ใช่
ใช้ยังไงพอเวลาตอนที่เรากดอะกล้ามเนื้อของลูกค้าจะเป็นตัวแรงรับ
อืม
พอเรากดมันจะมีการกระตุ้นเพื่อจะให้กล้ามเนื้อเนี่ยสู้กับมือของหมอ
อืม
แต่ถ้ามันจะมีหมออยู่สองประเภทนะคะ ต่อให้กล้ามเนื้อลูกค้ากระตุ้นก็จะกด
อืมสู้กัน
ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ใช่ค่ะสู้กันมันไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่ากล้ามเนื้อลูกค้าสู้
อืม
เราจะต้องเป็นคนถอย
อ่า
หมอต้องเป็นคนถอย
ต้องผ่อนมือลง
ใช่ค่ะเป็นคนถอยแล้วก็หาวิธีให้มันซอฟต์ขึ้นแค่นั้นเอง
อ่า คือสู้ไปเราก็เหนื่อยนะคะคือถ้าลูกค้าแบบเกร็งขึ้นมาเราก็แบบยิ่งสวนกลับไปเหนื่อยทั้งคู่แล้วก็ไม่ได้ผลด้วย
ไม่มีประโยชน์ ใช่ค่ะคนที่เจ็บตัวคือลูกค้า
อืม อ่า
คนที่ระบมคือตัวหมอหมายถึงว่าร่างกายของเขาจะระบมของเขาเองนิ้วเนื้อก็ปรับไปหมดเลยใช่ค่ะมันจะทำให้มือเคล็ดได้
ใช่ อ่า อืม
ถ้าการลงจังหวะไม่ถูกลงให้ลูกค้าแบบ
อืม
แล้วแต่ละมาอย่างนี้แหละ
อืม
จัดไป
<laughs>
มีก็มีแบบนี้ก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าลูกค้าคิดว่าจะมาใช้บริการความคาดหวังที่ลูกค้าจะได้รับอะ เนาะความสบายตัว
คือ ต่อให้ลองเปรียบเทียบกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะที่แบบไปโรงพยาบาลอ่ะก็ไม่มีใครที่แบบไปโรงพยาบาลครั้งเดียวแล้ว
หาย
รักษาหายภายในวันนั้นวันเดียวก็ไม่มีนะหมอยังต้องแบบเขียนใบนัดว่าโอเคเดือนหน้ามาใหม่นะ 3 เดือนมาใหม่นะอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะมีบางอาการที่สามารถนวดแล้วหายได้เลย
อ่า
ที่อาการที่ไม่เรื้อรังเนาะ
เช่น อืม
ข้อตกหมอน
อ่า
ข้อมือพลิก
จะรู้สึกดีขึ้นทันที
ใช่ ใช่ค่ะ
อาจจะไม่หายทันทีแต่แบบว่ามันพอกลับไป
ใช่ สักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง
มันจะรู้สึกแบบโล่งรู้สึกดีขึ้น
ก็ ถ้าคอตกหมอนเนี่ยที่เป็นแบบระยะรุนแรงเลยเนาะ7 วัน
อ่า
อาการระบมมันจะ7 วันมันถึงจะดีขึ้นแต่ถ้าคนที่แบบเป็นอะไรแบบไม่รุนแรง
อืม
มันหายเคล็ดแล้วแต่มันยังระบมรอยนิ้วมือของหมอกดอันนั้นเป็นเรื่องปกติ
อ่า อ่า คืออาจจะมีเจ็บจากการที่โดนกดเพราะว่ามันต้องผ่านกล้ามเนื้อเนาะอ่า
เนาะ ใช่ค่ะใช่ก็ประมาณนั้นอือฮึ
แต่ว่าการแบบหันคออะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกแบบว่าโล่งขึ้นทันที
อ่ะ โล่งใช่ ก็จับความรู้สึกเอา
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็อีกอาการหนึ่งที่สามารถนวดแล้ว หายได้เลยเหมือนปลิดทิ้งอะเนาะ ไมเกรน
อ่าไมเกรน
แปลกเนาะ การนวดไมเกรนเป็นการนวดที่แบบใครๆเข้าใจว่านวดไม่หาย
อ่า
แต่เป็นการนวดที่ อาจจะยากแต่ที่จริงแล้วเป็นการนวดที่ง่ายมาก
อ่า อืม
นวดตัวเองได้เลยเนาะ
อ่า
จะรู้ได้ไงว่าเราเป็นไมเกรนก็คือ ปวดข้างใดข้างหนึ่งเนาะ
อ่า กระบอกตา
ราวลงเบ้าตา
อืม
ไหลขึ้นหัวข้างหนึ่ง
อืม
ถ้าปวดทั้งสองข้างนี่คือเกิดจากอาการความเครียดนะพี่โบใช่ไหม
อ่าค่ะ
คือขึ้นทั้งสองข้างมึนหัวการพักผ่อนน้อย
อ่า
ขึ้นทั้งสองข้างนะคะลงเบ้าตาทั้งสองข้างหัว ท้ายทอย
อืม
อันนี้คือการพักผ่อนน้อย
อืม
เกิดจากความเครียด
อืม
แต่ถ้าเป็นข้างใดข้างหนึ่งนั่นคืออาการของไมเกรน
อืม
การนวดไมเกรนอ่ะ นวด
มีเทคนิคยังไงบ้างคะ
เทคนิคเหรอไม่ยากเลยกดเองได้นะ
อืม ลองบอกเพื่อน
คือ เวลาเราไปเรียนเขาจะบอกว่าบริเวณทัดหูนี่คือห้ามนวดมันคือเรื่องจริงเพราะว่าอะไรมันเปราะบางใช่ไหม
ๆมันเปราะบาง
ที่จริงไม่รู้นะเขาก็เรียกว่าทัดเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทัดดอกไม้
ทัดดอกไม้เขาเรียกว่าที่เหน็บผม
อ่า <laughs> อ่า
เนี่ยแหละที่เหน็บผมเนี่ยแหละ
อ่า
กดไปเลยค่ะใช้มือของเราเนี่ยมันจะอยู่แล้วเนี่ยถ้าให้เราวัดมันอยู่ระดับนี้พอดี นิ้วโป้งเราอยู่ด้านนี้ค่ะ เนาะมันจะอยู่เนี่ยพอดีเลย
ก็คือนิ้วโป้ง เดี๋ยวนะ
มันจะอยู่ตรงท้ายทอยเนี่ยค่ะ
นิ้วโป้งอยู่ท้ายทอยนี้
ใช่
แล้วก็
นิ้วชี้สองอัน
นิ้วชี้สองอันอยู่นี่
เนี่ยค่ะวิธีการกดคึง
อ่า
กดคึงแล้วก็ไล่ลงมาเนี่ย
ไล่ลงมาตามจร
ใช่เขาเรียกว่าก็ไม่รู้เรียกอะไรอะเนาะตามใบหูเราเนี่ยเนาะ
ตามข้าง
แล้วก็กดคึงลงมาเนี่ยตามกล้ามเนื้อแก้มนะคะ
ต้องแรงไหมคะ
ไม่ต้องแรงมากนะ
ไม่ต้องแรง
แค่คึง
แค่คลึง
15 นาที ดีขึ้นเลยแล้วก็เนี่ยกด
คือถ้าปวดข้างไหนก็คลึงข้างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เนี่ยกดเบ้าตาไล่ลงมาขึ้นหัวคิ้ว ไล่ลงมาใต้โหนกแก้ม
รอบกระบอกตาเนาะแล้วก็ลงมาใต้โหนกแก้มอย่างนี้
ใช่ ใช่นะคะไล่ลงมา แล้วก็เราก็ หันคอเต็มแล้วก็กด
อันนี้คือเทคนิควิธีการนวดตัวเองนะเนี่ยคือ ท้ายทอยก็กดอย่างเงี้ยเนาะ
มันจะจี๊ดมากไหมพี่โบว่าไหม
จี๊ดอู้เมื่อกี้โดนนี่จี๊ด
โดนนี่คือตาสว่างเลยนะแต่คือไม่ใช่ว่านวดแบบแป๊บๆแล้วก็หายประมาณ15นาทีดีขึ้นเลยไปไมเกรน
ต้องใช้เวลา
ค่ะใช้เวลาแต่ถ้าคนที่เป็นมานานมากแล้วหรือเป็นอาการสะสมนะพี่โบอันนี้จะไม่หาย
ใช้เวลา เรื้อรัง ถ้าเรื้อรัง่
แค ผ่อนคลาย
ดีขึ้น
แล้วก็ดีขึ้นแค่นั้นเองมันจะไม่มีทางหาย แล้วก็อาการที่เจอมาเคสยากที่สุดเนาะที่นวดแล้วไม่มีทางหายแน่นอน จำเอาไว้เลยเนาะลูกค้า
อืม บอกเพื่อนๆ
หัวไหล่ค่ะ ไหล่หลุดไหล่กระแทกเหมือนประมาณว่าเส้นเข้าไปในไหล่อะค่ะไม่มีทางหาย
คือเคยผ่านแบบว่าประสบอุบัติเหตุอะไรมาประมาณนี้เราก็เกิดไหล่หลุด
ใช่ค่ะไหล่หลุดแล้วก็เส้นเขาเรียกว่าอะไรอะมันเหมือนไหล่กระแทกเข้าไปสักที่หนึ่งอะ
อ่า อืม
ทีนี้มันจะเจ็บ มันจะอยู่ด้านใน
อืม
เหมือนแบบว่า
เหมือนเส้นเอ็นมันอักเสบข้างในอะไรประมาณ
ใช่คือมันเคยหลุดแล้วมันจะไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้
อืม
มันเป็นอาการที่นวดยากที่สุด
อืม
แต่เป็นอาการที่นวดแล้วคือหมายถึงว่าพอกดแล้วมันถึงหัวไหล่อะ
อืม
เป็นจุดที่กดง่ายที่สุดนะ
อืม
กดไปปั๊บบริเวณนี้เนาะพี่โบจะรู้สึกเลยว่ามันถึงหัวไหล่
อ่า ใช่เวลาเรานวด
มันจะถึงบริเวณนี้
เวลาเรานวดเนี่ยตามรอบปีกสะบักหรือว่าแถวนี้นะคะมันจะมาจุกอยู่ตรงนี้นะ
มันจะถึง ค่ะ ใช่ถึงแต่ไม่หาย
อืม
บอกไว้ก่อนเผื่อใครเข้าใจว่าอ๋อเดี๋ยวผมจะไปนวดหัวไหล่เพราะผมเป็นคนไหล่ติด
อืม
วิธีเดียวที่ทำให้คุณหายค่ะ
ออกกำลังกาย
โอ้ย หาอนุบาลมากเลยเนี่ยจริงๆ
ว่ายน้ำได้ไหมคะว่ายน้ำดีมากใช่ไหม
ได้ว่ายน้ำได้ เป็นอะไรที่ดีมากเลยก็มันเป็นท่าแบบ
มันเหมือนได้บริหารกล้ามเนื้อตรงนี้ให้มันแข็งแรง
ใช่ค่ะ ถ้าใครไหล่ติด ไหล่ติดหรือเรียกว่าไหล่หลุด
อืม
หรือเส้นเอ็นบริเวณนี้อักเสบ
อ่า
ว่ายน้ำกับเนี่ยบริหารค่ะ
แค่หมุนคือถ้าไม่
เช้ามา
มีสระว่ายน้ำแล้วก็ด้วยการ
ใช่หมุน
บริหารอย่างนี้นะคะ
หมุนหัวไหล่ อะไรนะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
อ่า
สมัยเด็กๆอะเนาะ
ก็คือไม่ต้องให้ใครช่วยต้องช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองใช่ค่ะ
อืม
ทำทุกเช้าหายแน่นอน
ต้องทำทุกวันคือต้องมีแบบมีกฎเกณฑ์มีระเบียบกับตัวเองนิดนึงนะคะถ้าอยากหาย
ใช่เช้ามาก็ ตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งทำ
อืม
หมุนสัก20-30 รอบแล้วก็ออกไปทำงานอะไรเงี้ยมันช่วยได้เยอะ
อ่า อาจจะต้องใช้เวลาแต่ก็แบบ รับประกันว่าจะดีขึ้นนะเออ
อือฮึ คือเขาบอกว่าอะไรนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเหรอ
อ่าใช่ค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ อัตนิอะไรนะ
อัตตาหิอัตโนนาโถ ถูกไหมนะถูก
นี่ นี่
อัตตาหิ
หรือเปล่า
อัตโนนาโถ
เออ
ถูกไหมนะ
นั่นแหละคือมันใช้ได้จริงเราต้อง
เออ
เขาเรียกว่าต้องช่วยตัวเองอะเนาะเพราะว่าเราจะไปให้คนอื่นมานวดให้เราเพื่อจะให้มันหายมันเป็นไปไม่ได้
อืม จริงๆหลักการของการนวดเนี่ยมันก็เราก็บอกกันอยู่แล้วเนาะว่ามันก็คือการออกกำลังกายเพียงแต่ว่าการมานวดเนี่ยคุณไม่
อืม ใช่ค่ะ เป็นการซ่อมแซมเนาะ
เออเราก็เหมือนเราช่วยบริหารช่วยยกช่วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ค่ะอะไรประมาณนั้นมันไม่ใช่แบบว่าโอ้
อืม เมื่อกี้นี่เหมือนโดนแบบโยคะเลยนะเมื่อกี้นี่คือโยคะแบบ
นิดนึงนิดนึงก็แบบตอนท้ายๆนิดนิด
อืม
จะใส่มากไม่ได้เพราะว่า คุณพี่เขาตัวเล็กมากเลย <laughs> ตัวเล็กจริงๆจับไปไหนหันไปไหนได้หมดเลยอืม
ตัวแบบอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้วค่ะ
ตัวเล็กมากคือแบบสบายมากเลยถ้าเจอลูกค้าแบบนี้10 คนอยู่ได้สบาย
มานะคะ10 คนมากันรวดทีเดียวได้เลยนะคะติดต่อมาทางที่อยู่ที่ขึ้นไว้นี้นะคะสำหรับคนที่มานวดเนี่ยน้องทีมีแบบวิธีแนะนำไหมคะว่าข้อห้ามข้อแบบข้อควรระวังนะคะสำหรับคนที่จะมานวดเนี่ยมีข้อห้ามยังไงบ้าง
อืม ทีเดียวได้เลยเนาะอืมได้ค่ะ ข้อห้าม อือฮึ อือฮึ มีค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังไม่จบนะคะเดี๋ยว ขอให้ไปรับชมกันต่อใน EP ที่ 9 แล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเทคนิคดีๆจากน้องทีนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะคะเวลาโบลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ